กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยสองครั้งที่17วันที่19มกราคม2568บทที่8บทสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร เอวเมสุตังเอกัางสัมยังพคะวารภารนะสิยังวิหารติอิสิปตะเนมิคาทาเยตรตาโขพระขวาปานจะว่าคีเยเพกุอามันเตสิทเวเมเพขเวอันตาปะพาชิตเตนนาเสวิตา พายุจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคหิโนคมัวโปถุจานิโกอนาริโยอนาตถสันหิตตัวโยจายะอัตตะกิรัมธานุโยโคทุโขอนาริกิอนาริโยอนาตถสันหิตตัวเอเตเต พิขเวอุปโพอันเตอนุปคัมมะมะจิมาปฏิปทาตธาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักภูการณียานการณีอุปสมายาภินญายาสัมพุทธายานิพานายสัวตติกัตมาจะสาพิขเว มัจิมาปฏิปทาตทาคัตเตนะอภิสัมพุทธาจักกุกกรณียานะกะรนิอุปสัมะยะอภินญายะสัมพุทธายนิพานะยะสังวัตติอายาเมวะอริโยะทังคิโกมะโกสายยเถทังสัม มาทิทิสัมมาสังกปโสสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิ อยังขสาิกขเวมาชิมาปติปทาตถทาคเตนาภิสัมพุทธาจะ ภูกระนียานะกะระนีอาปัสสมายาอภินญายาสัมภูทายานิพานญาสังวาตติอิทังโคปันภิคะเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณามปิทุกขัง สกะปาลิเทวะทวขะทูมนาสุปายาสปิทูขาอปิเยหิสัมปโย ขัทุกขปิเยหิเวปโยโขัวทักขัวยัปิดชังนลปติตาปิดทุกขังสังขิตแตนนปันจุป,ปาทานาขันธาทุกขาอีทังขัวปะนาปะนาพิกขเวทุกขาสมุทโย อริยสัจจังยายัาตันหาปวนโนภาวิกานะทิราคาสหาคาตาตราตาตรต,ต,ตาพินันทินีไซยาธีทางกามตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอิทางขัวปนานภิกขเวทั่วขนินรโทอริยสัจจโยตัสาเย,ยวะ ตันหายะอาเสสะวิราคานิโรธทรจาขควาปตินิสขวามุตตานารโยอีทังขวาปาณเพะเวตุขาขนิโรธวทามินิปติปทาอริยสัจจงอายเมวะอริโยอัถังขิโกมะโคไสาย,ยทเททางสัมมาเทติสัมมา สังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัม ja, มันโตสัมมาอาชิวะสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทางทุกขางอาริยศาสตร์จันติเมเพฆาเวปุกเพอานานุโนสโตเตโุธรรมเมสุจัก ูอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปรินญ,ญายันติเมพิคเวปุเพออนุนนสุเตสุทรมเมสุจั ผูงอุทปาทิญานางอุทปาทิปัญญาอุาท่ปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปะนิทางทั่วขังอริยสัจจังปะริญญาเติตันติเมพีขเวปุเพอะนนุสุตเตสุธรรมเมสุจักผุ้ง อุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสัมมุทยโยอริยสัจจันติเมพีขเวปภเพอ,อนนุสตเตสุทามเมสุจั ผูงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิเวชชาอุทาปาทิอารลโกอุทาปาทิตังโคปะนิทังทั่วขาสะมุทยโยอ,อริยสัจจังปะหาตาพันติเมพิขเวปกเพอนาน,นันสุเตสุธรรมเมสุจัก โองอุทัปา,าทิยานังอุทัปะทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาทิตังโผปะนิทงทุกข,ขสะมุทโยอ,อริยสัจจังปะหินะติเมเพขเวปุเพอนันโนุสเตสสทามเมสุจัก อุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธโอริยศา,ยา,าสั์ติเมเพกขเวปวเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจากุง อุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังขอปะนิทังทุกะนิโรโทอริยสัจจังสาจิกาตะพันติเมพิขเวปุเพ,พ,พอนานุสุเตสุธรมเม,ส,เม,ส,เมสุจัก ุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารมโกอ,อุทปาทิตังขปปนิทังตัวกานิโรธทรอริยศาจังสาจิกตันติเมพิขเวปุเพอนุสนโนสเตสุธรมเมสุจัก โองอุทปา,าทิยานังอุทปา,าทิปัญญาอุทปา,าทิเวชาอุทปา,าทิอาโลโกอุทปา,าทิอิทังทุกขนิโรธาคามินีปฏิปัาอริยสัจจันติเมทีขเวปเพอน,นุโสเตสุธรรมเมสมเมุสจัก ผงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิาโลโกอุทปาทิตังขัวปานิทางทุกขานิโรธ้าขามินีปฏิปทาอริยศาสจังภาเวตา พันติเมพิขวเวปุเพอนานุสุตเตสุธรรมเมสุจัก ผงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารกโกอุทปาทิตังข้อปนิทังตัวขานิโรธาขามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิขเวปเะอนานโนสุสตสุทเมสสจัก อุทปปทิยานางอุทปปทิปัญญาอุทปปทิวิชาอุทปปทิอาโรโกอุทปปทิยาวกิวันจะเมพิขเวอีเมสุจาสุจตุสุอริยสาสเจสุเอวันติปริวัตตังทาวาทา,าการัง ยะถาภูตังยานทาทสสนังนาวิสุ นาสุวิสุทธังอาโหสิเนวตาวาหังเพขาเวสัตเวเกโลกเกสมาราเกสพรามเกสัสัมณปรมามนิยาปัาาสัตเทวมนุสสายะนยาตตรังสัมมาสัพโพเทงอภพิสัมพทุทธวปัจัญญาสิงยตโตจัก โเมเพฆะเวอเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันเทปริวัตตัทวัตสาการังยถาพัตตาญาณทัสสาสุวิสุทธังอโหเสอทะหังเพคาเวสัเทวะเกโรเก สัมาราเกสัปรหมเกสะัสะมาณปรหมานิยปชายะเทว,วมนุสายานุตระสัมมาสัมพุทเถงอภิสั พุทอปาจ,จันยาสิงยาณจัปปนาเมธาสนาอุทธปา,าทิอากุปาเมวิมวติอายมันติมาชาตินาธิธานิปุนาพาวติอิตามาวจัปภาควาอัตตมนาปันจับวาคิยาภิกษ ขัพวพระขาวโตพาเสตังอภินันทุอิมัสมินจัปปนวัยยาการนมัสมิงพันยามาเนอายะสามัมโตกนธันยสะวิรชังเวตะมะลังธรรมจากคุงอุทปาที่ยังกินจิตสมุทัยธรรมสั พันตังนิโราธาธรรมมันติปวัติเตจะภคาาวตาธรารมจจกเก ภูมิเทวาสัตมนุสวาสุงเอตภะคะวันตาภารานาสียังอิสิปะตาเนมิกาทาเยอะนุตตรัรรารามะจักกังปวัตติตังอาปฏติวัตติยะสะมเนนนวาพระมเนนนวาเทเวนาวามาเรนาวาพระมูนา วะเกนะชิวาโลกาสมิติภูมานังเทวานังสัตทังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวะสัตธมนุสาเวสุมจตุมหาราธิกานังเทวานัสัต ทางสุตวตาวตาวติงสาเทวสะสทธมนุสเวสุงตาวติงสานางเทวนางสะ ทางสุตวะวายามเทวาสัทธมนุสเวสุยามาเทวานังสัทธังสุตวะตุสิตาเทวาสัทธมนุสเวสุตุสิตา,านังเทวานังสัท ทังสุตะวานิมานารติเทวะสัทธมนุสย์เวสุนิมานารตินังเทวานังสัทว์ทางสุตะวาปารณิมิตรวัสาวะตีเทวาสัทธมนุสย์เวสุนปารณิมิตรวัสาวะตีนังเทวาสัทว์ทางสุตะวะพระมา กายกาเทวาสะทามนุสาวีสงเอตตาภะควตาภารนาสียังอิสิปตะเนมิกาททยอะนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปิติวัตติยังปะมะเนาวาพรามเนนาวาเทเวนะวามาเรนาวาพระมุนา วาเกนะจิวาโลกัสมาินติ เอติหาเตนะขะเนเนะเตนะโมุหเตนะยาวะพรหมโลกาสัธธาธอวผูกัดกัดเชอะยันจัทตาสหัสสีโลกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอปปะมโานจัโอรลา,าโลโอภาโสโลเกปาตุระโห สิอติกรรมเมวเทวานังเทวานุภาวะอัตคภะคะวะอุทานะอุทานเนสิอัญญาสิวัตตโพโกนทานโยอัญญาสิวัตตโพโกนทานโยติอิต uh ิหิห uh ังอายสัมมาโตกนทานญาสะอัญญากนทานโย ตะเววนามังอโหสิติบทที่9บทสวดพุทธานุสติ อิติปิโสภะควะอรหังสัมมาสัมพุโทโธวิจา,จารณสัมปนันโนสสขตโลกะวิธูอนตุตตรปุริสธรรมมสาวรติสัทเทวมนุานาัาพุทโภคะวะติบทที่สิบบทสวดธรรมานุสติ สวาคาโตภพะคาวตาธรรม,มวสันททติโกากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะานไาิโาากปะจตังเวทิตาโพวินยูหิติบทที่สิบเอ็ดบทสวดสังคานุสติ สุป,ปติป,ปนัปนโนพระควะโตสาวกสังขัวโชุปติปันโนพระควะโตสาวกสังโฆวยายาปฏติปันโนพระคาวะโตสาวกสังโฆวสามีจิปฏติปันโนพระควะโตสาวกสังโฆวยะที่ทางจะ ตาลิปุริสายุคานิอาทาปุริสปุคาลาเอสัพพะคัวโตสาวะกะสังโฆอาหูนายูปาหูนายูทาคีนายูอันชริกะระนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกะสัติ บทที่สิบ,สบทสวดสักกตาวาสักกตาวาพุทธรัตานางโอสถังอุตมังวารางังหิตังทเทว,วมนุสานางพุทธเตเชนาะสวดทินาะนาะสันถุกปาทาวาสะ เพทุข้าวปัสสเมนตุเตสะกัตตาวธรรมรัตนางโอสะทังอุตมะวรังปริราหัวปัสสแมนังธรรมเตเชนสวดินานาซันตุปวะทวาสสะเพพาะัวปัสสเมนตุเตสะกัตตาวสังขรรตนางโอสะทังอุตมะวรังอาหูนาย ยังปาหูนายสังคเตเชนะสวดินานัสสันตุปะทาวาสาเพโรคาวุปัสเมนตุเต